เรื่องของสุขภาพนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งย่างเข้าเกินกว่าวัยเกษียณแล้วเนี่ยนะฮะ การเปลี่ยนแปลงสุขภาพเนี่ยมันรวดเร็วมากไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมานอนโรงโรงพยาบาลนะฮะแล้วไม่เคยคิดว่าจะมีอาการแทรกซ้อนหลายอย่างนะครับ ผมวรสิทธิ์เคหะเสถียรนะครับอายุก็หกสิบเก้าแล้วเกษียณมาเกือบเกือบสิบปี หลังจากเกษียณแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือเที่ยวบ้างนะฮะเจอเพื่อนฝูงบ้างแล้วก็หรือไม่งั้นก็เล่นกีฬาก็คือตีกอล์ฟก่อนที่จะเอ่อเริ่มมีอาการเจ็บป่วยเนี่ยก็คือ ไปที่ประเทศโปรตุเกสช่วงที่ไปก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยเดินตามเพื่อนๆไม่ค่อยทันต้องพักค่อนข้างนานกว่าจะหายเหนื่อยพอกลับมาถึงก็มาเช็คสุขภาพจริงคือเราจะเช็คสุขภาพเพื่อที่จะไปทำเรื่องของ เอ็ม อาร์ ไอ Fusion เพื่อจะเก็บชิ้นเนื้อที่ต่อมลูกหมากแต่ปรากฏว่า คุณหมอแนะนำให้แอดมิด แล้วก็เช็คเรื่องติดเชื้อก่อน
คุณวรสิทธิ์เนี่ยเป็นคนไข้ที่เข้ามาตรวจเพื่อประเมิน ก่อนที่จะทำการผ่าตัดต่อมลูกหมาก คุณหมออายุรกรรมซักประวัติได้ว่าคุณวรสิทธิ์เนี่ยเริ่มมีอาการเหนื่อยง่ายหลังจากไปเที่ยวต่างประเทศมา เลยส่งคุณวรสิทธิ์ต่อมาถึงให้ผมตรวจ เราก็พบว่าคุณวรสิทธิ์เนี่ยมีโรคหัวใจรุนแรงซ่อนอยู่ นอกจากนั้นเนี่ย เหมือนมีการติดเชื้อในร่างกายด้วยณขณะนั้น ซึ่งเราทำการตรวจต่อเนื่องไปก็พบว่าคุณวรสิทธิ์เนี่ย มีฝีนะครับที่ตับ
บอกตามตรงว่าผมไม่เคยเป็นคนไข้ในมาก่อนจนกระทั่งเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณหมอตรวจเช็คว่าเอออาจจะติดเชื้อแล้วก็แนะนำให้แอดมิด จำได้ว่าเป็นวันที่หนึ่งมิถุนาออกจากโรงพยาบาลก็คือสิบห้ามิถุนายนนะฮะอยู่สิบห้าวันเลยยาว <laughs> แต่ว่าก็ดีเพราะว่ามันก็ได้รักษาแบบทุกอย่างพร้อมนะฮะเพราะที่นี่พร้อมก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเดินทางเราก็ฟังผลเสร็จก็เจอหมอเจอหมอเสร็จพอหาวิธีรักษาเสร็จเนี่ยเรื่องหนึ่งเสร็จ แล้วก็ไปอีกเรื่องหนึ่งต่อเลย
ตัวอย่างของคุณวรสิทธิ์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของคนไข้ที่เราเข้าใจไปเองว่าเราเนี่ยแข็งแรงดีไม่มีอาการ จะเห็นว่าเพิ่งกลับจากไปเที่ยวต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับ พอเราไปตรวจแล้วเนี่ยเส้นเลือดเป็นรุนแรงมาก แสดงว่าอันนี้ไม่ได้เพิ่งเป็นเป็นมานานแล้ว ก็จะเห็นว่าถ้าเรามีการตรวจ ร่างกายไว้ก่อน นะครับ เราก็จะสามารถรู้ว่าเรามีปัญหานะครับ ก่อนที่ปัญหาจะเป็นมากแล้วก็รักษาไม่ทันนะครับกรณีคุณวรสิทธิ์ก็ถือว่าเป็นกรณีโชคดีนะครับที่ยังรักษาได้ทันครับ
ผมก็เป็นเคสของตัวอย่างของคนที่โชคดีที่เจอก่อนนะฮะก่อนที่มันจะเป็นอาการที่ลุกลามใหญ่มากขึ้นนะครับหมอบอกว่าตีบสามเส้นนี่ก็รู้สึกแปลกใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมตีบสามเส้นแล้วเราไม่รู้สึกอะไรเลยมีข้อแนะนำว่าถ้าเผื่อมีอาการนะฮะสำหรับคนที่มีอายุมากนะครับก็ควรจะมาตรวจร่างกาย บ่อยสักนิดหนึ่งหรือมีอาการที่ผิดปกติก็ต้องรีบมาก็อาจจะได้รักษาได้ทันการนะฮะ ไม่ไม่มีอาการหนักมากขึ้นนะครับ
MedPark Hospital, redefining healthcare.